เมื่อความสัมพันธ์ดำเนินมาถึงขั้นตอนของการแยกจาก ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ต้องได้พบกับประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดทรมานใจ และมีความท้าทายหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในชีวิต และเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เช่น อาจเกิดความรู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่างของชีวิตไป ความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง และสิ้นหวังอย่างรุนแรง อารมณ์ที่แปรปรวน ความกลัว ความวิตกกังวล อาจเกิดความรู้สึกไม่มั่นคงในชีวิต และความรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ที่กำลังเผชิญอยู่ ตลอดจนการได้ประสบกับความเจ็บป่วยหรือความไม่สบายบางอย่างทางร่างกาย ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่มีความท้าทาย และดูเหมือนสถานการณ์จะเป็นไปในเชิงลบ แต่ความจริงแล้วมันมีเหตุผลบางอย่างที่ดีกว่า ซึ่งหมายถึงเป็นการผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าสู่การเรียนรู้บทเรียนบางอย่างที่สำคัญในชีวิต จนสามารถก้าวผ่านบททดสอบต่างๆได้ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองและความสัมพันธ์ให้เป็นไปในเชิงบวกมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุผลหลักๆ 5 ประการดังต่อไปนี้ เป็นช่วงเวลาที่จะได้กระตุ้นให้คู่ทวินเฟลมทั้งสองฝ่าย ได้มีการเติบโตและพัฒนาทางจิตวิญญาณส่วนบุคคลอย่างเต็มที่ 2. เพื่อแก้ไขเยียวยา รักษาบาดแผลในอดีต และเรียนรู้บทเรียนบางอย่างที่สำคัญในชีวิต 3. เป็นช่วงเวลาที่จะได้เรียนรู้การสร้างความสมดุลภายในให้กับตัวเอง 4. เพื่อเรียนรู้และเข้าถึงการรักตัวเองและรักคู่ทวินเฟลมอย่างไม่มีเงื่อนไข 5. เพื่อเตรียมความพร้อมในการกลับมาพบกันใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ดังนั้นไม่ว่าช่วงของการแยกจากกันจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกแย่สักแค่ไหน โดยเฉพาะในช่วงแรกๆ แต่ทวินเฟลมทุกคนควรตระหนักรู้อยู่เสมอว่า การแยกจากเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ไม่ใช่การแยกจากกันอย่างถาวร และไม่ใช่จุดจบของความสัมพันธ์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งสองฝ่ายจะได้แยกย้ายกันเพื่อไปเตรียมความพร้อมให้กับตัวเอง ทั้งความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ เพื่อการกลับมารวมตัวกัน หรือการกลับมาพบกันใหม่ในอนาคต ซึ่งการกลับมารวมตัวกัน หรือการกลับมาพบกันใหม่ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายได้ผ่านการเรียนรู้กับบทเรียนที่จำเป็น และผ่านบททดสอบต่างๆ จนมีการเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างเต็มที่แล้วเท่านั้น โดยจะเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายมีคลื่นพลังงานที่สอดคล้องกันตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นคลื่นพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนในระดับความถี่ที่สูง และมีความเสถียร ดังนั้นการกลับมาพบกันใหม่หลังจากช่วงเวลาของการแยกจากกัน จึงไม่ใช่สิ่งที่จะบังคับหรือควบคุมให้เกิดขึ้นได้ จากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายพยายามทำให้สถานการณ์จากภายนอก เป็นไปอย่างที่ใจตัวเองต้องการ เช่น การพยายามทำดีกับอีกฝ่าย เพื่อให้เขาเห็นความสำคัญของตนเอง การพยายามพูดคุยโน้มน้าวจิตใจ หรือแม้แต่การใช้พิธีกรรมทางไสยศาสตร์บางอย่างก็ไม่สามารถช่วยได้ หรือแม้แต่การที่คู่ทวินเฟลมทั้งสองฝ่าย จะมีการนัดเจอกันแบบตัวต่อตัวในบางครั้งคราว ถึงจะมีการวางแผนล่วงหน้ายังไง แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่ควรจะได้เจอกัน ก็จะมีสถานการณ์ที่ทำให้ไม่ได้เจอกันอยู่ดี แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม และเป็นช่วงเวลาที่ใช่ ถึงจะไม่ได้มีการนัดหมาย แต่ก็อาจจะสามารถเจอกันได้ด้วยเหตุบังเอิญ ซึ่งก็อาจจะเป็นการได้เจอกัน ได้พูดคุยกันเพียงไม่นาน ก็ต้องมีการแยกย้ายกันอีก เพื่อกลับไปอยู่ในพื้นที่และใช้ชีวิตของตัวเอง จนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ต้องได้กลับมาเจอกันและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างถาวร ซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีหลายๆคนถามว่า แล้วมันเมื่อไหร่ล่ะ ต้องรออีกนานแค่ไหนจึงจะถึงเวลานั้น ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครสามารถบอกล่วงหน้าได้นะคะ เพราะแต่ละคู่ก็จะมีเส้นทางชีวิตและเส้นทางในความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับบทเรียนชีวิตที่แต่ละคู่จะต้องเรียนรู้ และขึ้นอยู่กับบททดสอบต่างๆ ที่แต่ละคู่จะต้องผ่านไปให้ได้ แต่ละคู่ก็จะมีไทม์ไลน์ที่ไม่เหมือนกัน จึงควรมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง ให้อยู่กับปัจจุบันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น สิ่งสำคัญเราต้องไม่สร้างความกดดันให้กับตัวเองและคู่ twinflame ของเรา เราต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในคู่ของเรา และเชื่อมั่นในจังหวะเวลาที่เหมาะสม ที่เกิดจากการทำงานของจักรวาล แม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานใดๆจากภายนอกที่จะมายืนยันได้ ก็จะช่วยให้เส้นทางของการกลับมาพบกันใหม่ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ทวินเฟลมเป็นเรื่องของความรักในระดับจิตวิญญาณ ซึ่งสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณก็จะเป็นเรื่องของพลังงาน และมักจะเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม ที่บางอย่างเราก็ไม่สามารถหาเหตุผล หรือหาหลักฐานใดๆในทางกายภาพ ที่เป็นรูปธรรมมายืนยันได้ แต่หากเรามีการทำงานกับภายใน ปรับค่าพลังงานจากภายในให้อยู่ในระดับที่สอดคล้องกับค่าพลังงานของสิ่งที่อยู่กับโลกภายนอก ก็จะช่วยทำให้หลักฐานต่างๆทางกายภาพที่เป็นรูปธรรมค่อยๆปรากฏออกมาให้สามารถมองเห็นหรือจับต้องได้จากโลกภายนอกนะคะ